ไหน โอ
โอ้้
ย
ยมันนี่ครับอุ้ยพี่พี่พี่
เห็ดละโงกส้ม
พี่
โอ้ย
ผมดีครับ
มุน่ะมุน่ะ
พี่ครับ
โอ้
อุ้
ย
ย
มุน่ะ
พี่ อุ้ยพี่พี่พี่
โอ้ยผมไม่ใครใครก็มี
ทั้งไข่ทั้งจูมครับผม
โอ้ย
พี่ เฮ้ย
โอ้ย
ดอกงามแห้งครับผม
โอ้ย
นี่
อ่ะ
แน่
โอ
เฮ้ย้
ย
ไปโจ๊กโคกลางเดินเลยครับปัน
โอ้ย
อุ้ยนี่ดอกนี่ไหม เฮ้ยหลังงกดงแล้วครับนี่ นี่ครับแต่ว่ารอบกวนนี่ออกหลายหลายเลยครับมองนี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับ
ครับผมสวัสดีทุกท่านเด้อครับผมที่มาชมสองบ่าวมื้อนี้ครับผม
มาพอกับสองบ่าวอยู่เทิงผู้ครับผมมื้อนี้
ครับ
ผู้อยู่บ้านสองบ่าวเด้อครับผม
สองบ่าวได้กลับมาบ้านสักพักหนึ่งแล้วครับผมมา
แมนครับ
เอาเชื้อเห็ดมาลงสวนครับผมมาตัดหญ้านำดูแลสวนครับผม
แมน คิดหอดต้นไม้น้ำนะครับพี่น้อง
แม่นครับผม
ก็เลยลงมาเบิ่งว่าเป็นจังไดครับผม
บ้านนี้สองบ่าวก็เลยคิดไปคิดมาเห็ดทางบนพันออกหลายครับผม
แมนครับ
ก็เลยพากันขึ้นมาทางภูสูงครับผม
แมนครับผม
ครับทางวันสังหอมเนาะ
แมนผู้บกเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผมมาซ่อมมึงว่า ผู้นี่สิเฮ็ดหลายส่ำใดครับผม
แมนครับ แต่ว่าเห็นพี่น้องได้ลงไปก็หลายหลายเด้อครับ
ครับผมอ่ะ
วันนี้สองบ่าวก็เลยลองมาลองมุนเนาะบ่าวเนาะ
ครับผมไปลุ้นกับสองบ่าวเบิ่งครับว่า สองบ่าวสิมาส่ำใดครับผมมื้อนี้
ไปครับผม
ไปลุ้นกับสองบ่าวครับ
มาพอแล้วกลับมาพอแล้วนี่
ขอปลาไหม มือแรกก็พอเลยครับ
เนียนครับผม กังสาบลาบเลยครับ
เอามันหมานครับผมคุณน่ะโอ้ยสามดอกคุณ
ขนาดขึ้นมาหอดผู้หลังผู้นี่ก็สวยเติบแล้วเนาะ
ครับ
อุ้ย มันๆนะครับพี่น้อง
โอ้ยสะอ่อนนี่งามดีครับผม
เนียนครับผม นี่ครับ งามเลย
ไปลุ้นเบิ่งครับสองบ่าวครับผมโอ้ย
นะครับ อุ้ย
ออกไหมครับ
กำลังออกใหม่ครับผม
บาด
ตัวนี้เป็นหนังหมวกขาวด้วยครับนี่
ครับ นะละโงกขาวครับ
หนังหมวกขาว
กำลังออกไหม
นี่ไข่หน่อยเพิ่น ถูกไว้
หมูที่สองบ่าวให้เอาประจำครับผม
เมนครับผม
ทางให้อยู่นี่เลย
เดี๋ยวลองไปเบิ่ง ครับ เพิ่นบานครับตรงนี้
เอายังเหลือจุ่มอยู่ครับเป็นละโงกเหลืองเลยครับ
เมนครับ หนังหัวขาวกำลังติดตามมาเนาะ
ครับ ยังไง
นี่ดอกบานเพิ่นครับ นี่ใครเพิ่นมีจุ่มเนาะ
ครับ ดอกบานยังได้อยู่ครับผม
มันแข็งดีครับ ครับ ตัวนี้ก็สิบ่ได้เอาเด้อครับ
ปล่อยไว้เป็นเชือกครับผม
แม่นครับ
เอาเข้ามา ผู้สูงกับมันแล้วครับผม
แม่นครับผมได้ทั้งไข่ครับได้ทั้งดอกบานดอกจูมครับ
ครับ สองดอกงามเลย
แม่นครับผม นี่ละโงกเขาก็เริ่มเห็นแล้วเนาะบัด
หมูจังน้อยเด้อครับผม
ขนาดสวยแล้วเนาะ
ครับ
เพราะว่าปลาเพิ่นทึบครับผม ครับ
ใส่ละบ่ตัว
ที่ละ โอ้ย ละโงกดงเด้อครับนี่ นี่ครับ อุ้ย คุณบัด โอ้ยตัวนี้บ่ได้แล้วครับ ปล่อยเพิ่นเป็นเสือ
พอเหลืออยู่ครับผม
แม่นครับละสองละสามครับผม สองดอกครับผม
สามดอก
ใส่ อุ้ย ขายาวๆเนาะ ข่อยก็เห็นสองดอก
ตัวนี้ดอกที่สามนี่นะ
เนียนอยู่บ่าว โอ้ย เขาบ่เห็นอีหลี
แม่งกินครับผม
แบ่งกันกินครับผม
ไหน
โอ้ยจุ่ม นี่ล่ะ โอ้ยจุ่มบ่ทันไงครับนี่ แต่หุ่มนี่เขาเอารอบก่อนเนี่ยอู้แบบหลายเด้ นี่ครับ อุ้ย เหลืองอลามเลยครับ แต่ว่ารอบก่อนนี่ออกหลายหลายเลยครับมองนี่ นี่เปล่า นี่น้อยเพิ่น
นี่ครับ
นี่นะครับ
อุ้ยงามแห้งครับผม
นี่ครับ สีเหลืองงามแฮง
ในยุจูมเดียวครับ
เมนไข่
เหลืองบ่ เหลืองครับ
เหลืองดี น่าสิออก
สีงามเลยครับ
กำลังสิออกหรือว่าเพิ่นเป็นยังไงเนาะคือออกมาละดอกสองดอกเนาะ
เป็นดอกบานครับ
นึกว่าดอกหานมันขึ้นก่อนบ่
ต้องรอลุ้นเบิ่งจักสอง มือครับผม
เห็นครับ
แดงขาลายครับดอกนี้ มันออกไหมว่าจัก
โจโคกลางเดินเลยครับปัน
โอ้ย
นี่ครับ
คุณนะเบ้า
ไหน
คุณไข่
อุ้ย ไข่ พี่
โอ้ย
อุ้ยนี่ดอกนี่ไหม มีทั้งไข่ทั้งจูมครับ
ดวงกำลังหมุนดินขึ้นมา
นี่ไข่น้อยๆนี่ นี่ สูบลงกัน งูขาวครับ
ขาวครับ พี่ครับผม
พี่ ปาด อุ้ยดินกำลังแตกใหม่ๆเลยนี่
โอ้โห
อุ้ย
ครับ ขออนุญาตทวงเด้อครับผม
เมียนครับ นี่ครับ
เก็บมาหลายมือแล้วครับผม
เมียนครับผมมันๆครับผม
เก็บกดครับ
เก็บก่อนไม่ได้เก็บเห็ดมาหลายมือครับพี่น้อง อุ้ย 2-3 ดอกต้น โอ้ดอกนี้บ่ได้ครับทองเพิ่นดำ โอ้ยเป็นจุ่มเลยครับ
แต่ว่า ฝั่งนี้ออก
โอ้นี่ดอกน้อยเพิ่น
ขาบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
มีแต่ขาเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ
ครับไปละ ออกกำเดินอยู่สิได้เลยครับ
แม่นนี่น่ะเดินดีเฮานั่งกินข้าวรอบก่อนเฮาก็เอานี่ตัวเบา นี่แหงอยู่ข้างใน
เฮ็ดช่วงนี้เพิ่นเว้นมือออกโอ้ มีแต่ไข่เลยแต่ว่ามื้ออื่นสิจังเนาะ
แม่นแต่ว่านี่เพิ่นได้ไข่หลายๆเด้อหั่น
ครับ
แต่ข้างในมีบ่
โอ้ย
ดอกงามแม่ครับ
ตะหวานดีเนาะ
แม่น
หมอดอกสองดอกครับผม
แม่นครับ ออกห่างๆ ขายางเงาครับ กำลังเป็นไข่ครับ
งูขาว
เมียนงูขาวครับผม นี่นะครับอุ้ย ระโงกเหลืองเด้อครับนี่
กำลังเป็นไข่เลยครับผม
นี่ นี่เพิ่น อู้พี่
ปิดไฟ
ไข่หน่อย โอ้เหลืองไข่สนิทเก่าได้นะครับเพราะว่าปกติเพิ่นกับบ่ใหญ่เนาะ
ครับ
จะมีดอกใหญ่ดอกน้อยครับ ดอกเพิ่นบานถิ่มกระไรเนาะ
แม่นครับผม ครับ
นี่ บานถิ่มเบิดครับ พี่ โอ
โอ้ย้
ยมันนี่ครับอุ้ยพี่พี่พี่
เห็ดละโงกส้ม
พี่
โอ้ย
นี่ครับ
มูน่ะมูน่ะ
พี่ครับ
โอ้
อุ้ย
ย มูน่ะ
พี่
โอ้ยผมไม่ไข่ไข่ก็มี
อุ้ยพี่พี่พี่ ทั้งไข่ทั้งจุ่มครับผม
โอ้ย
พี่ เฮ้ย
ป้าดมีแถวแต่ป้า
สุดยอดครับผมอุ้ย ดอกงามแห้งครับผม นี่กำลังโผล่จากไข่เลยครับนี่ล่ะ
อุ้ยสะอ่อนดิ
นี่ครับ อุ้ย แต่ละดอก ดีป่ะ
ครับ ไหนครับ อุ้ยงามแฮง
ไข่เพิ่น
เห็ดละโงกนี่มีหลายสีเด้อครับผม
เมนครับจึกสีส้มสีเหลืองสีขาวสีขาวๆครีมๆเนาะ
แม่นครับ
อุ้ยจริงๆล่ะ นึกว่าไข่หน่อยนี่อะไรเพิ่นอยู่ทางใต้เนาะ
แม่นครับ นี่ครับ อุ้ย งามแฮง
คุณสร้างคุณครับ เพิ่นว่าเพิ่นเก็บไปแล้วได้เนี่ย
แม่น
แต่ว่าเพิ่นขึ้นมารอบใหม่เนาะ
มันหมานครับผม
นี่เพิ่นถอดปอกขาไว้
แดงข้างล่างก็งามงามเนาะ
แม่นครับนี่ แต่หันเพื่อที่ออกไว้ท่านนี่หลายเนาะ มันได้ดอกสองดอกครับ
โอ้สีสันงามแฮงครับ แดงข้ามครับ
ขาตันๆเลยครับผม
เรือตาเพิ่นครับ
ถ้ายุคนจงให้ดอกหนึง
นี่
แม่นอยู่บ่แต่บ่มีห้อยเคลียร์ได้เปล่า
ที่ได้ข้างหลัง เต็มเลย
นึกว่าอยู่หม่องนี้บ่ใช่นี่
ใส่แดงข้างล่างใส่
ห้อยเคลียร์ เดี๋ยวข้างล่างจะเห็นห้องละดอกสองดอกเนาะ อุ้ยขา ไม่เห็นที่สองสามไข่ครับ อู้ดอกสมครับ
มือนี่ออกหลายได้บ้าง
คิดว่าครับผม เนี่ยนี่จอ แม่งใหม่เนาะ
แม่นครับ
ผึ่งแดงก็กำลังสิออกบ่จักนี่
ขา
ตัวนี้ก็ยังแต่ขาครับ
อีกดอกนึงครับห้องนี้สองดอก
ดอกงามแห้งเนาะ
ครับ แถวนี้พ่อเฮ็ดหลายแฮงครับผม
ไม่เห็นครับแต่เพื่อนดอกบัวใหญ่เนาะ
แดงขาลาย
นี่ นี่ครับ3ดอกครับผม ก็ทั้งขืนไข่น้อย
กำลังขึ้นไข่ครับผม
ถึงว่าเนาะไปเห็นหมละไข่2ไข่
ครับ
ไข่หน่อยเพิ่น
โอ้ขาวดอกบางไงนึง
ครับ2-3ดอกพี่ โอ้ย นี่ครับผม ดอกหามันขึ้นแต่ว่ามันอื่นต้องขึ้นอีกได้มั้ง
แม่นครับ
นี่ขามาพูดตกครับผมเห็นอยู่จุ่มนึงครับ
ขามมาพูดสองตา
โอ้ <laughs> ขามาพูดบกไปเลย สมดอกไงแท้ ไข่หน่อยเพิ่นก็หลายเนาะ
ถึงพ่อเลื่อยหรือเปล่านี่แต่พ่อมูนี่
นี่เงี้ย พี่เห็นปะใช่มั้ง มีหนาพี่น้องมันก็ขึ้นมาแต่เช้าเนาะ
แม่นครับ
เห็นถึงช็อกโกแลตครับผมแกงหวานหวานครับ
โอ้ยดอกงามแฮง
ออกไหมครับนี่ออกไหม
โอ้ยงามแฮง
โอ้ย ขาลงครับผม
พุ่นน่ะ
นี่
โอ้ย
ขาลงครับนี่ กำลังโผล่ใหม่นั่น
แม่นครับงามแฮง
นี่ กำลังออกจากฝักใหม่ๆนะครับ
แม่นครับผม มันหมานครับผม
เห็นลูกสมครับผม ดอกเพิ่นบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ
พี่น้องครับผมเบิ่งได้อล่ะครับแบบนี้ก็มี ให้เรามีคนแดงกองไว้นี่ครับ
มันบ่เคยกินมาจักนี่
โอ
นี่ไง้
ย
โอ้ยดอกแบบงามจังนะนี่
บ่ได้สร้างคอนเทนต์หยังเด้ครับ
<laughs> แม่นครับผม งามมากเอ้าเห็นผึ่งแดงอย่างที่มันกองเทิงมาเลย
โอ้ เอา แบบนี้ก็มีครับ
<laughs> ก็เสร็จสองบาททันแล้วบัดนี้
เป็นคอนเทนต์เด้ครับขออีหลีครับผม
<laughs> นางมาพอพอดีครับผมเป็นจงหายุครับนี่ ไข่น้อยเพิ่น
เฮ็ดผึ้งแดงเป็นปีเป็นปีอยู่ข้างพุ่นพ่อใหญ่เลาพามา
ของแดงคาไล่ป่ะครับ แดงคาไล่ครับ นี่ดอกน้อยยังมีเนาะ
ครับ อ๋อดีเลย
ออกไหมออกไหม
พี่บ้าวดอกนี่สีหน่อย
เอาให้เป็ด พี่
โอ้ย
เห็นไหมครับพี่
พี่
พี่ครับ
กำลังขึ้นไหมครับ
กำลังขึ้นเยอะครับนี่ นี่สามไข่ครับผม พี่เบ้า พี่กับแม่นนะนี่
เฮ้ย
พี่ครับ โอ้ย พี่น้องมาแต่เช้านั่นนี่ นี่ มา นี่ทั้งหมดกำลังออก
นี่ครับผม ไข่ใหญ่แห้งครับผม
นี่ครับ นี่ไข่น้อยๆก็มี
ปลูกไว้นะ ครับ
นี่ครับ ตัวนี้ก็กำลังสิมื่นตาครับ
งามแห้ง
งามแห้งครับผม พี่ไข่นึง
บิ๊กบึ้มเลยครับ
แม่นครับผมนี่ แต่มีอยู่สองดอกครับ มืออื่นนี่คืนนี้มองนี่
แม่นครับ
จำไว้เด้อ จำได้บ่เนาะ
มาแน่แหละครับผม
นี่ครับ
กำลังเป็นไข่ครับ
นี่
กำลังฟู
มันเห็ดมาสิโพตอนบ่ายเนาะ
พี่ครับมาปล่อยอีกหมู่หนึง อุ้ยขาเงาแห้ง
นี่ครับผม มา เอาไปทางใต้นี่ก่อนครับ
นี่ครับพี่น้องสังเกตไปกับสองบ่าวได้ครับผม เป็นระโงกเป็นแสงหน่อยเป็นสีขาเงาครับ
นี่ครับอยู่นี่เป็นปลาทึบเนาะ
ครับ นี่ครับตาเป็นสีเงาแห้งเป็นระโงก
นี่ ขา
นี่นะ
นี่นะครับ
มันสิปรับตามสภาพอากาศครับผม
แมน เพราะว่าเพิ่นฝ้าวก็มาหาแสงเนาะ
แม่นครับผม
นะครับ
ยืดหาแสงครับผม
แมน บ่แมนเห็นหนังหิวแสงนะครับ
บรรยากาศตอนนี้ฝนกำลังสีห้ามมากครับ เอาแห้งครับตอนนี้บรรยากาศ
กำลังห้องหึมหึมมาเนาะ
ครับ เห็ดคือสิออกดีครับผมมืออื่นมาซ้อมเมืองเด้อครับไผเคยเก็บบอลใดออกทุกบอลครับผม
แมน มื้ออื่นคิดว่าสิออกดีเนาะ
นั่นครับบรรยากาศ
ว่ามื้อนี้นะไข่หลายครับผม
ฝนตกลงมาใส่นี่โอ้ย แห้งสิผุขึ้นครับ
แม่นเอาฝนตกแล้วก็แดดออกฝนตกแดดออกสิเฮ็ดสิออกดีครับผม
แม่นครับผมอ่ะมาเบิ่งผลงานของสองบ่าวครับผม มื้อนี้
ขึ้นฮอดหลังภูก็สวยเติบอยู่เด้อครับนี่
คุณน่ะ แม่นครับผมเอาตาใหญ่มากครับผม
แม่น บ่เต็มตาใหญ่ครับผมแต่ว่าได้เลยเครื่องอยู่ครับ
ครับ เกือบเต็มครับผม
แม่น
ตานี่ก็ประมาณถ้าเต็มก็ประมาณ7-8 โลครับผม
พูดแล้วครับ หนักหนักครับ
แม่นครับโอ้เฮ็ดหลากหลาย
ไข่หลายหลายครับผม ไข่เห็ดละโงกขาวละโงกแดงละโงกเหลืองครับผมแล้วก็เห็ด
สุดยอด
แดงขาลายกำลังเริ่มออกใหม่ครับ
แม่นครับผม พูดนะ ละโงกแดงเหลืองขาว
แมนครับผม
ส้มครับผม
แมนแต่แดงยังไม่ทันเห็นเลยมื้อนี้
แดงว่าเห็นครับผม
แมนแล้วก็เห็ดผึ่งนานาชนิดออกมาครับเห็ดผึ่งแดงขาลายเห็ดผึ่งขาลายเลือดเห็ดผึ่งแต่เห็ดผึ่งเขากำครับผม
ครับตัวนี้ครับ แม่นครับเริ่มหลากหลายเนาะ
แมนครับ
เขาฤดูกาลเฮ็ดเต็มที่แล้วครับผม
แมนครับ
นี่ก็เป็นดอกบานที่เอาไปใส่สวนครับผม
แมนครับบ่าวสองบ่าวกับบริเกลเบิดทุกดอกเนาะ
แม่นครับ
หมู่หนึ่งเห็นอยู่10 ดอกเจ้าอยู่6-7 ดอกครับผมที่เหลือกับไปเป็นเสือครับ
ครับ แม่นครับผมเอาไปใส่สวนยังหน้าทั้งสองบ่าวครับผม
แมนครับผม
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพงกับบ่าวต้นกะย้ายมาจากเชียงใหม่มาถ่ายคลิปอยู่บนในพี่น้องเบิ่งครับผม
แมนครับผม
สองบ่าวก็กลับมาเฮ็ดธุระ เอาเชื้อมาใส่ปลายยางหน้าครับผม
แมนครับผม
ก็มาตัดหญ้าในสวนพร้อมครับผม
ครับผมก็ใช้เวลาประมาณ2-3 มื้อครับผม
ครับ
ก็เลยถือโอกาสมาเก็บเห็ดพร้อมครับผม
ครับ
นี่แหละครับผลงานสองมามื้อนี้ก็ถือว่าหมานเตยอยู่ครับผม จะมีไข่หลายมีส่วนมากเนาะบ่าวเนาะ
ครับผม
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอสวัสดีต้อนรับกลับบ้านก่อนครับพี่น้องไปพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้มาต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับจังพอกันคลิปมือ อื่นครับผม
แมนครับผม
ครับ